รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพ.ศ.จำนวน 49 คน 1. นายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค 2. นายกิติพงศ์บริบูรณ์ 3. ร้อยตำรวจเอกชนินทร์ น้อยเล็ก 4. นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร 5. นายนพดล เพลีเลิก 6. นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ 7. นางสาวเพชรชมพู กิจบูรณะ 8. นายสรอัต กลิ่นประทุม 9. นายสุรชัย เลี้ยงบุญเลิศชัย 10. พลเอกสมเจตบุญถนอม 11. พลอากาศเอกประจิน จันตอง 12. ผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมชัย บุญยรีพันธ์ 13. พลอากาศตรีเฉลิมชัย เครืองาม 14. นายวิทยา ผิวผ่อง 15. พลเรือเอกพันลบ ตมิสานนท์ 16. นายจรินทร์ จักรภาค 17. นายณรงค์ อ่อนสะอาด 18. นายพลเดช ปิ่นประทีป 19. นายเฉลิมชัย เฟื่องคอน 20. พลเอกทวีป เนตรนิยม 21. นายวันชัย สอนสิริ 22. ศาสตราจารย์นิสดา เวชยานนท์ 23. นายชูศักดิ์ สิรินิน 24. นายขจิต ชัยนิคม 25. นายนิยม เวชกามา 26. นายสุชาติ พินโย 27. นางสาวสรัสนันท์ อันนพพร 28. นางสาวทัศนี บุรณุปกรณ์ 29. นายนพ ชีวนันท์ 30. นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช 31. นายสุรสิทธิ์ นิธิวุฒิวรรักษ์ 32. นางสาวพัชรินทร์ ซัมสิริพงศ์ 33. นางพันสิริ กุลนาสิริ 34. นายสุชาติ อุตสาหะ 35. นายสุพล ฟองงาม 36. นายยงยุทธ สุวรรณบุตร 37. นายสัมพันธ์ เลิศนุวัฒน์ 38. นายสุภชัย ใจสมุทร 39. นายเอกการ ซื่อทรงธรรม 40. นายวิรัต พันธุมผล 41. นายณัฐวุฒิ บัวปทุม 42. นายวายโย อัศวรุ่งเรือง 43. นายธัญวัฒน์ กมลวงศ์วัฒน์ 44. นายอิสระ สมชัย 45. นายองอาจ คล้ามไพบูลย์ 46. นายอิสระ เสรีวัฒนวุฒิ 47. นายอนุรักษ์ จุรีมาศ 48. รองศาสตราจารย์สมชัย ศรีสุทธิยากร 49. นายวันมูฮัมหมัดนอมทา